สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ ก็เจอดราม่าเดือดไม่หยุดนะคะ เมื่อนักแสดงหนุ่มโตโน่ภาคิณ ออกมาเผยว่า เตรียมตัวว่ายน้ำข้ามแม่น้ำโขง เพื่อที่จะระดมทุนช่วยเหลือโรงพยาบาลนะคะ จึงทำให้เกิดเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์จนติดเทรนด์ทวิตเตอร์เพราะบางคนก็มองว่ามันเสี่ยงเกินไป และกลัวว่าจะเป็นการเพิ่มภาระให้กับเจ้าหน้าที่หลาย ๆ ส่วนนะคะ ซึ่งล่าสุดคุณโตโน่ก็ออกมาไลฟ์สดถึงดราม่าดังกล่าวพร้อมทั้ง ยืนยันว่าตนเองจะยังคงเดินหน้าว่ายน้ำข้ามแม่น้ำโขงต่อไปค่ะ ล่าสุดก็ได้มีนักแสดงรุ่นใหญ่ อย่างคุณนกสินจัย ก็ได้ออกมาโพสต์ให้กำลังใจคุณโตโน่ พร้อมทั้งเขียนข้อความไว้ว่า เราตัดสินคนที่การกระทำไม่ใช่คำพูด ขอให้พระคุ้มครองปลอดภัย และขอให้ภารกิจนี้ลุล่วงไปด้วยดี เราต้องร่วมกันสนับสนุนคนที่ทำดีเพื่อสังคม โครงการ One Man and the River หนึ่งคนว่ายหลายคนให้ ซึ่งตอนนี้ก็มีการเปิดรับบริจาคแล้ว ตลอดทั้งเดือนตุลาคม 2565 นะคะ งานนี้ก็มีกระแสดราม่ามาอีกแบบไม่หยุดหย่อนค่ะ งานนี้โซเชียลก็ไม่พอใจเป็นอย่างมากค่ะ แอดก็ขอเป็นกำลังใจให้คุณโตโน่ด้วยนะคะ ขอให้ภารกิจลุล่วง และก็ปลอดภัยในการทำภารกิจด้วยค่ะ สุดท้ายนี้นะคะแอดก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ที่แวะเข้ามารับชมคลิป ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย